วิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กของโรงเรียนวัดวิสุทธาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โรงเรียนวัดวิสุทธาราม ตั้งอยู่เลขที่ สี่ หมู่ สี่ ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร บริหารงานโดย นายวีรพลเหล็กดี ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนวัดวิสุทธาราม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โรงเรียนวัดวิสุทธาราม ใช้กระบวนการบริหารจัดการ โดยส่งเสริมให้ผู้ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน มีการรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน เพื่อให้การสนับสนุนทรัพยากรและกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน คือหัวใจสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ผ่านการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป ทั้งนี้โรงเรียนได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการที่ชื่อว่าวัดวิสุทธิโมเดล ตามวงจรการควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ดับเบิลยู Well Plan การวิเคราะห์บริบทโรงเรียน วางแผนและตั้งเป้าหมายร่วมกัน A Attitude การสร้างความเข้าใจและมีทัศนคติที่ดี T Team การมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม W Wisdom หมั่นศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเอง I Idea การมีความคิดสร้างสรรค์ S Safety การดำเนินการบนพื้นฐานความปลอดภัย U Understanding การเข้าใจและตรวจสอบตนเอง T Treat and Team การรักษาปรับปรุงส่งเสริมและต่อยอด ผลจากการบริหารจัดการของโรงเรียนทำให้ประสบผลสำเร็จดังนี้ ด้านสถานศึกษา รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า รางวัลเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป ผลการทดสอบระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ จำนวน สาม รายวิชา ประกอบด้วย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนักเรียน เด็กชายวรพลปานชง ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบที่ดี แก่เด็กและเยาวชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัลชมเชย โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากขยะ และวัสดุเหลือใช้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย เด็กหญิงณัฐวรรณแมวจา รางวัลเหรียญทองการแข่งขันกีฬากีฬา รุ่น แปด ปีหญิง วิ่ง ห้าสิบ เมตร ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสมุทรสาคร มหาชัยเกม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสหวิทยาเขตบ้านบ่อ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูและบุคลากร นางสาวธนพรศรีวิเชียร ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านผู้บริหาร รางวัลผู้บริหารต้นแบบ ด้านการสร้างแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้